ตอนนี้ก็มาถึงร้านอาหารไทยนะครับ ที่มาเจาะร้านอาหารไทยใหม่นะครับ ของก็เยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้เขาคิดว่าไม่ได้เช่านะครับ เป็นบ้านของ เขาเองนะครับ
อ๋อต่างหากกันนะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
อะไรแถมสบู่นกแก้วเหรอ
แหม เราไม่ทิ้งสิ
เจาะร้านอาหารไทยใหม่
หอม
ครั้งแรก
เลย หอมว่าอะไรคะ
มาแล้วครั้งหนึ่งเขามาสูบจอดตรงนู้น จอดตรงบ้านตรงนู้น
โอ้ยไม่ได้นะเขาเห็น น่ากลัว
เพื่อน
ไม่เขากลัวคนญี่ปุ่นอะนะว่าเขาไม่ดีก็ไม่ได้
เขาไม่ใช่
เราไม่รู้เนาะ
เพื่อน เพื่อนเขาบอกว่าอยู่ตรงนี้เนี่ยมันหมอนทางเข้ามันก็ไม่รู้เนาะจอดตรงนู้นโอ้
อ๋ออยู่ติดกันเลยโอ้ไม่รู้เนาะก็หันข้างให้ขนมอย่างว่าเนาะถ้าหันหน้าใส่เราก็ยังง่ายใช่ไหมล่ะ เปลี่ยนทิศดีไหม ปิดตรงนี้แล้วจอดเนี่ย เรา มาเที่ยวนะคะว่างๆแวะมาแวะมา
ครับ เพื่อนเขาบอกมาไอ้คนชื่อเขียว
อ๋อ
คนที่เขียวนั่นแหละ
อ๋อ
อืม
ทำงานเชื่อมเหรอคะ
ใช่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 เพื่อนกัน
ถ้าพูดอย่างนี้รู้ละ ถ้าคนที่เกี่ยวเข้ามานานๆแกเข้ามาทีเหมือนกัน
<laughs> แต่ก่อน แต่เขาบอกมานี่เงิน นี่แหละแต่ก่อนเขาบอกให้เรทดีเออให้เรทดีเขาบอกสมัยแต่ก่อน
สมัยก่อนนะ สมัยก่อนทำอยู่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำนะ
อืม อืมว่างั้นล่ะ
เพราะว่ามันเนาะ
อืม ครับ
อะไรมันก็อันตราย
<laughs> ยังว่าเนาะอันตรายญี่ปุ่นเนาะ
ใช่ใช่
อันนี้ก็ไอ้ คนชื่อประสิทธิ์ก็โชว์ไปเหมือนกัน
อ๋อ
ประสิทธิ์เมียเขาชื่ออะไรนะเมีย
ชื่ออะไรคะ
ช่างเชื่อมน่ะเมียชื่ออะไรนะประสิทธิ์
เขาโทรมาใช่ไหม
ครับ
อืม
อะไรนะ มันมีหมด น้ำหอมมีหมด ทุกสิ่งทุกอย่างมีหมด
มีค่ะมีค่ะ
ไม่มีแต่น้องเมีย
น้องวัว
น้องวัวมีไหมเจ๊มีไหม
ไม่มีเลยนานๆจะได้ที
เห็นใบชะพูผมอยากกินน้องวัวไหม
เห็นใบชะพูน้ำลายไหลเลยใช่ไหม จ๋า หนูเอาอะไรคะเอาอันนี้เหรอคะ โคโลนเขาเรียกน้ำหอมที่ไหนหรอ
อ๋อ
โคโรนโคโรนค่ะ
โอเคนะครับนี่มาม่าสั่งครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ